นะคะ จะเป็นลักษณะคล้ายๆตัวหมึกที่เป็นตัวนี้เป็น Pentel 0.5 Japan นะคะ น้ำหมึกสามารถค่ะบางคนชอบหมึกไซส์หัวเล็ก หัวใหญ่ หัวกลางนะคะ ก็ลอง 0.5 จะเล็กประมาณนี้นะคะ น้ำหมึกตัวนี้ จะสีออก เดี๋ยวเราให้ชม เห็นไหมคะ เปรียบเทียบดูปากกาเห็นไหมคะ มันจะมีมิติของความเหลี่ยม ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 8 เหลี่ยมนะคะ ตรงนี้ก็จะเขียนชื่อในการทำชื่อเนี่ยค่อนข้างยาว ก็หลายเซนเลยนะคะ บางคนถามว่าเราใส่ได้กี่ตัวอักษร ก็จริงๆ ถ้าเกิดว่าข้อความยาวนะคะ เราก็สามารถใส่ได้จนสุดตรงนี้ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าข้อความที่เราต้องการเป็นแบบไหน แล้วก็ เป็นภาษาอะไรนะคะ ภาษาจีน ภาษาเกาหลีนะคะ ญี่ปุ่น ไทยนะคะ ก็สามารถใส่ได้ตัวอักษรตัวเลขนะคะ ใส่ได้ แต่อย่างถ้าเกิดบางคนต้องการที่จะเลเซอร์เป็นรูปภาพลงไปเนี่ย อาจจะลำบากนิดนึงนะคะ ไม่สามารถที่จะทำได้นะคะ ก็อย่างตัวนี้เราใช้เป็นตัวหนังสือฟอนต์แบบนี้นะคะ ลูกค้าเลือกมา ให้สังเกตเวลาที่ทำบางคนถามว่าเวลาทำแล้วชื่อสีจะได้แบบไหนนะคะ ก็ตามตัวอย่างนี้เลยนะคะ จะได้สีออกเป็นสีเดียวกันกับตัวหนังสือก็จะมาเป็นกล่องหนังสีแดงแบบนี้ เราลองใส่ตัวด้ามลงไปนะคะ จะอยู่ที่ประมาณนี้ ดูตัวนี้น้ำหนักของตัวด้ามอยู่ที่ประมาณ 10.44 กรัมนะคะ ก็เวลาจับใช้งานจะประมาณนี้นะคะ